สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนในรายวิชา หนึ่งเก้าหกสี่สี่หนึ่ง นะคะ ส่วนนี้จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ ในกรณีที่เราเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อม แล้วเวลาที่เราออกแบบ มันจะต้องถูกต้องตามกฎหมาย <coughs> และถ้าจะให้ผ่านประเมิน อี ไอ เอ จะต้องมากกว่ากฎหมาย คือต้องคิดพิจารณาให้ถ้วนถี่นะคะ ในที่นี้อาจารย์ก็จะยกตัวอย่างกรณีศึกษานะคะ ของการออกแบบผังแม่บทของโรงพยาบาล โครงการที่ <coughs> เราทำนะคะ เป็นศูนย์ปฏิบัติการวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก็คือนอกจากเป็นโรงพยาบาลแล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นศูนย์วิจัย ศูนย์ศึกษา มีที่พักนักศึกษา พื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ปัจจุบันก็หน้าตาประมาณอย่างนี้ค่ะ เป็นที่รกร้างกำลังจะขึ้น ในการทำขอ อี ไอ เอ นะคะ เราจะขอในลักษณะที่เป็นผังแม่บททั้งโครงการเลย ก็คือมีตึกอยู่หลายตึกนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่พัก โซนนี้เป็นโซน service นะคะ แล้วก็จะมีถนนโดยรอบโครงการ ส่วนนี้นะคะ เป็นระบบบำบัดน้ำเสีย เป็นระบบ Constructed Wetland หรือว่าบำบัดน้ำเสียบึงประดิษฐ์ ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่สาธารณูปโภคนะคะ อันนี้เป็นบ่อหน่วงน้ำ แล้วขณะเดียวกันก็เป็นคล้ายๆบ่อเก็บน้ำฝนไว้ใช้ประปาด้วย เพราะโคราชเกิดปัญหาขาดน้ำ อันนี้เป็นท่อระบายน้ำ รางระบายน้ำ เวลาที่เราออกแบบแล้วทำเป็นลักษณะผังแม่บทเนี่ย เราสามารถที่จะไปขออนุญาตผ่าน อี ไอ เอ ได้ในลักษณะของผังแม่บท แทนที่จะทำขึ้นทีละตึกแล้วไปขอ อี ไอ เอ ทีละตึกใช่ไหมคะ ในลักษณะของโครงการใหม่อย่างเงี้ย เราทำทั้งผังแม่บทแล้วไปขอเลย แล้วขอขอเป็นช่วงไว้เลย ผังโครงการนี้จะสร้างเสร็จเมื่อปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะมีการสร้างตึกเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ คราวนี้หลังจากผ่าน อี ไอ เอ แล้วตึกที่สร้างใหม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขออนุญาตอีกรอบ เพราะว่าเราขออนุญาตในลักษณะเป็นผังแม่บท ซึ่งสผ.จะชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันเหมือนมันมีการวางแผนสาธารณูปโภค วางวางแผนเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมไว้ล่วงหน้าคิดตั้งแต่ตอนก่อสร้างโครงการ เพราะฉะนั้นมันก็จะดีกว่าสร้างทีละตึกแล้วไปขอทีละตึกเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นมองโครงการเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โครงการจะอยู่บริเวณนี้นะคะ มทสจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นรอบๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เวลาที่เราอยากจะรู้ว่าในการออกแบบเนี่ยผังแม่บทเนาะใครใครเป็นคนที่เกี่ยวข้องคนแรกสำคัญที่สุดคือสถาปนิก นอกจากสถาปนิกแล้วเนี่ยยังจะต้องมีภูมิสถาปัตย์มาช่วยสถาปนิก ต่อมาก็จะเป็นวิศวกรกลุ่มต่างๆก็โยธาโยธาจะมีสองสามแบบเนาะมีวิศวกรโครงสร้างมีวิศวกร ที่ดูเรื่องของจราจรมีวิศวกรที่ดูเรื่องของแหล่งน้ำแล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรใครบ้าง ต่อจากนั้นก็วิศวกรไฟฟ้าเครื่องกลในกรณีที่มีระบบระบายอากาศนะคะ แล้วก็มีวิศวกรสิ่งแวดล้อมอันนี้ของเราเป็นจำเป็นนะจำเป็นที่จะต้องมีเราเป็นบุคคลสำคัญนะคะ ตอนนี้คำถามคือออกแบบยังไงให้เป็นไปตามเงื่อนไข อี ไอ เอ คำถามที่จะต้องใช้ประสบการณ์เท่านั้นถึงจะตอบได้นะคะ ตอนนี้ในส่วนของวิศวกรสิ่งแวดล้อมเราทำงานอะไรบ้าง มีน้ำดีเนาะน้ำเสียระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมเก็บการเก็บขยะและของเสียอันตรายอันนี้เป็นงานของเรา ระบบน้ำดีก็ดู บ่อน้ำดิบระบบประปาท่อประปาดับเพลิง น้ำเสียก็ท่อรวบรวมน้ำเสียบำบัดน้ำเสียรวมอันนี้มีอีกอันนึงก็ระบบนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ลืมเขียน ระบบระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมมีท่อรวบรวมน้ำฝนบ่อหน่วงน้ำ การเก็บขยะและของเสียอันตรายนะคะจุดพักห้องรวบรวมเป็นยังไงเหมือนที่กล่าวไปแล้วตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของการใช้กฎหมายในการออกแบบในระบบระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมดีเทลมันเยอะอาจารย์จะเอาเจาะแค่บางส่วนเนาะ ในการออกแบบเนี่ยเอออาจารย์มาค้นกฎหมายตัวนี้เว็บอาสาอาสาคือสมาคมสถาปนิกเว็บนี้จะมีกฎหมายเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบอาคารนะคะเพราะว่าพวกอาสาเขาจะเน้น ด้านนี้ เนี่ยอันนี้ก็จะมีตัวกฎหมายกฎหมายควบคุมอาคารกฎกฎหมายผังเมืองส่งเสริมสิ่งแวดล้อมจัดสรรที่ดินเว็บนี้ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่น่าสนใจนะคะว่างๆนักศึกษาก็มาเปิดดูมันก็มีประโยชน์นะคะ เวลาเราโตขึ้นออกแบบเราคงได้ใช้เว็บนี้จริงๆ อ่า เสร็จแล้วเมื่อค้นกฎหมายตัวนี้ปุ๊บอาจารย์ก็มาเจออาจารย์คีย์ keyword ว่าระบายน้ำกับหน่วงน้ำเนี่ยมาเจออ่าเจอกฎกระทรวงฉบับที่สามสิบสามที่มันเกี่ยวมีกฎหมายสองอันที่เกี่ยว กฎกระทรวงฉบับนี้ก็จะบอกว่าการระบายน้ำฝนออกจากอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษจะระบายสู่แหล่งน้ำทิ้งโดยตรงไม่ได้ ได้แต่ต้องไม่ก่อให้เกิดภัยอันตรายตอนนี้ในในผังแม่บทตัวนี้ มันมีอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษอยู่ในอยู่ในแบบมันเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาพิจารณาตัวนี้แต่จริงๆก็คือเราก็ออกแบบเผื่อไปเลยจะได้จบเรื่องนะคะแต่มันตอบยากเนาะว่าไม่ก่อเกิดภัยอันตรายหรือผลกระทบกระเทือนเนี่ยมันวัดยังไงนะคะมันจะต้องมีการชี้วัดที่เป็นหลักวิชาการนะการทำ อี ไอ เอ เนี่ยพิสูจน์ได้ทุกอย่าง อีกอันนึงก็เป็น กฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสี่ อันนี้ก็จะบอกว่า ข้อ เก้า เนาะเรื่องของทางระบายน้ำว่ามีเกณฑ์ทางวิศวกรรมยังไง จากตรงนี้เนี่ยเราก็ไปออกแบบขั้นตอนการออกแบบทำไง ขั้นที่หนึ่งไป survey ก่อน survey ว่าสภาพโดยรอบเป็นยังไง slope เป็นยังไง ทางน้ำเดิมเป็นยังไง ลักษณะพื้นที่เป็นยังไง อันนี้ก็จะได้ค่า contour มา แล้วก็ดูรางเดิมว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้ เราก็จะมาดูว่าท่อระบายน้ำอันเดิมเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราจะเอาไปยังไงได้ อันนี้ก็เป็น conceptual design ว่า อ๋อ จะวิ่งมาลงส่วนหนึ่งลงลงอ่างสุระหนึ่งสอง อีกส่วนหนึ่งมาลงอ่างเก็บน้ำในในโครงการเนาะ สามแสนคิว อันนี้คือเป็น concept เนี่ย ท่อระบายน้ำขนาดนี้ ท่อระบายน้ำขนาดนี้ ในโครงการก็จะหกสิบ หกร้อยมิลลิเมตร รอบโครงการก็ หนึ่งจุดห้า เมตร ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร อย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็ไปดูว่าสภาพโดยรอบท่อระบายน้ำเดิมมันอยู่ตรงไหน เราจะระบายน้ำไปยังไง อันนี้เป็นการศึกษาระบบท่อระบายน้ำเดิม ถ้าดูก็จะเห็นเส้นแดงๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นระบบระบายน้ำที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ จากนั้นเราก็มาออกแบบรางระบายน้ำ อันนี้เป็น master รางระบายน้ำ master คือรอบตึกเนี่ยเป็น หกสิบ เซน แต่ว่าตัวที่ สีแดงเนี่ยเป็นท่อ main เนี่ย จะเป็นสีแดง เวลาที่เราวางท่อ main เราพิจารณาสองอย่าง พิจารณาขนาดและพิจารณาทิศทางว่าน้ำจะไหลไปทางไหน ก็คือน้ำจะไหลมายังบ่อนี้ ตอนนี้อันนี้มีที่น่าสนใจก็คือ เห็นเส้นโค้งๆ อันนี้ อันนี้เป็นรางเก่า คือในการออกแบบเนี่ยเขาให้คงรางเก่าไว้เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มีปัญหากับการระบายน้ำที่เคยเป็นมาเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีท่อระบายน้ำเก่าแปลว่าตรงนี้มันต่ำสุด ดังนั้นเราก็ใช้ร่องน้ำเก่าเนี่ยมาเป็นท่อรับน้ำอีกอย่างหนึ่งป้องกันน้ำท่วม นะคะ จากตรงนี้ ก็มาออกแบบ อันนี้อาจารย์ตัดมาจากตัว อี ไอ เอ เวลาที่เราออกแบบเนี่ยเราต้องรู้ปริมาณน้ำฝนของพื้นที่ รู้ขนาดพื้นที่ รู้ลักษณะพื้นที่หลังจากพัฒนาโครงการแล้ว ถึงจะเอามาออกแบบได้ อันนี้ก็เป็นกราฟความเข้มของฝนนะคะ เนี่ยเพื่อที่จะหาค่า I ในสมการ อันนี้ก็จะเป็นอ รอบคาบการเกิดของฝน อันนี้ความเข้มฝน อันนี้เป็นเวลาที่ฝนตก เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าตัว I ความเข้มฝน intensity ออกมาคำนวณในสมการ สมการน้ำไหลนองตัวนี้ที่ใช้คำนวณระบบท่อเนาะ Q เท่ากับ ซี ไอ เอ ตอนนี้เราก็มาคำนวณ เราต้องการหา Q ปริมาณน้ำฝนสูงสุด C คือสัมประสิทธิ์การไหลนองเฉลี่ยหลังโครงการเสร็จ อันนี้ใช้ ศูนย์จุดเจ็ด ก็จะบอกว่าพื้นที่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ I นี่คือความเข้มของฝน A เป็นพื้นที่ระบายน้ำทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณค่า Q ออกมา แทนที่ในสมการ I นี้ไปดูจากตารางเมื่อกี้ เอ่อ ดูจากกราฟเมื่อกี้ ก็จะได้ Q เท่านี้ <coughs> ทีมผู้ออกแบบก็ออกแบบราง สองจุดสอง เมตร ลึก หนึ่งจุดแปด เมตร ใช่ไหมคะ ความลาดเอียงประมาณเท่านี้ แล้วก็เอาไปต่อบ่อน้ำดิบขนาด สามแสน คิว แล้วในกรณีที่ไหลล้นก็จะเอาไปต่อบ่อล้านคิว ก็บอกว่าไม่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมดังนั้นคิดว่าไม่มีปัญหา นอกจากนี้ก็มีกำหนดอื่นๆประกอบบอกว่ามันน่าจะเป็นลักษณะการออกแบบที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นสเปค แล้วก็พิสูจน์ว่ามันเป็นไปตามกฎหมาย เมื่อเรามาเทียบกับกฎหมายนะคะ ว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่า เพื่อให้ผ่าน อี ไอ เอ อันนี้ดูกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสี่ เนาะ ก็บอกว่าข้อ เก้า ส่วนลาดเอียงเพียงพอน้ำไหลทิ้งไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนติเมตรต่อวินาที เป็นยังไง คำนวณ Q ได้ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง จากคำนวณ Q ได้เนี่ย เปลี่ยน Q มาเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก่อน เรารู้ว่ารางเปิดกว้าง สองจุดสอง เมตร ลึก หนึ่งจุดแปด เมตร เอามาคำนวณเป็นอัตราเร็วก็คือ แปด เมตรต่อวินาที ความเร็ว แปด เมตรต่อวินาที มากกว่า หกสิบ เซนติเมตรต่อวินาที ตั้งไม่รู้ สิบ กว่าเท่า ยี่สิบ สิบ กว่าเท่าเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด ดังนั้นผ่านแน่ๆ ตรงนี้โอเค มาดูข้อต่อไป slope ไม่ต่ำกว่า หนึ่งในสองร้อย อันนี้เราใช้ slope หนึ่งต่อห้าร้อย โอเค ผ่านแน่ๆ ข้อต่อไป ทางน้ำเปิดความกว้างภายในขอบบนสุดไม่ต่ำกว่า สิบ เซน ของเรากว้างตั้ง สอง เมตร ตัวที่อยู่รอบตึกก็ หกสิบ เซนนะคะ ไม่น้อยกว่าเซน สิบ เซน แล้วก็ หกสิบ เซนติเมตรขึ้นไป เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ดังนั้นไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังมาดูกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบสาม เป็นกฎกระทรวงแปลความยาก ก็คือการระบายน้ำฝนจะระบายสู่แหล่งน้ำทิ้งโดยตรงก็ได้แต่ไม่ก่อให้เกิดภัยอันตรายสุขภาพ เพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์อะว่ามันจะมีการรองรับน้ำก่อนที่จะไหลออกสู่สิ่งแวดล้อมในในทั้งแง่ของปริมาณและคุณภาพ ในกรณีที่น้ำฝนเนี่ยเราดูแค่ปริมาณว่าไม่ก่อให้เกิดผลกระทบคือยังไง คือถ้าสมมุติว่าน้ำมันไหลมาแล้วอยู่ๆพื้นที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำบ่าไหลนอง ดังนั้นเราต้องคำนวณบ่อหน่วงน้ำที่เพียงพอนะคะ เขาก็บอกว่ามีแผนแม่บทในการสร้างอ่างเก็บน้ำ สามแสน คิว เสร็จแล้วพื้นที่โครงการสูงสุด ก็ไหลไปอ่างเก็บน้ำในมหาวิทยาลัยภายใต้แรงโน้มถ่วง ดังนั้นแต่ก่อนมันก็ไหลอยู่แล้ว พอมีโครงการมันก็ยังไหลต่อไป มันก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ ดังนั้นจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อม อีกอันนึงก็คือว่า โครงการเนี่ยสร้างขวางทางน้ำหลากตามธรรมชาติ ใช่ไหม แต่มีการสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดนี้เพื่อทดแทนร่องน้ำหลากเดิม แล้วก็เชื่อมต่อกับอ่าง สามแสน คิว เสร็จแล้วตอนนี้เวลาที่เราพิจารณาอัตราการไหลนองสูงสุดเนี่ยแสนคิวต่อชั่วโมง แต่อ่างเนี่ยมันมีขนาด สามแสน คิว ดังนั้นถ้าเกิดฝนตกหาใหญ่ๆเลยเฉลี่ย หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยยังไงบ่อหน่วงน้ำเนี่ยมันเพียงพอนะคะ ในบางกรณีเนี่ยที่เขาสงสัยว่าพอไม่พอเนี่ยต้องแสดงการคำนวณขนาดบ่อด้วย แต่ในกรณีนี้ไม่แสดงเพราะว่าบ่อมันใหญ่ นอกจากมีบ่อนี้แล้วก็ยังมีบ่อล้านสามอีกที่สำรอง ดังนั้นเราพิสูจน์ได้ว่าผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่ำนะคะ ก็เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบสาม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเรื่องของการคำนวณ ระบายน้ำฝนนะคะ ที่จะแน่ใจว่าไม่เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อม ก็จบการบรรยายแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ